สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกับมาสเตอร์เป็นครั้งที่ 23 นะครับ นั่นก็คืออยู่ในเรื่องของการเปรียบเทียบแล้วก็เรียงลำดับเศษส่วนนั่นเองนะครับ วันนี้ให้ลูกๆเปิดแบบฝึกหัดไปหน้าที่ 54 นะครับ ก็เรียงลำดับเหมือนเดิมเนาะ ตัวเลขหรือเศษส่วนนะครับ มันจะเยอะตัวขึ้นมาหน่อยนะครับ ปกติเราจะเรียงกันกี่ตัวครับ 2 ตัว 3 ตัวนะครับ แต่วันนี้จะมีถึง 4 ตัวแล้วก็ 5 ตัวด้วยกันนะครับ ให้ลูกๆเรียงลำดับจากน้อยไปหามากนั่นเองนะครับ ทีนี้มาดูกัน มาสเตอร์จะเฉลยข้อที่ 4 ให้นะครับ ส่วนข้อที่ 3 ก็ให้ลูกๆกลับไปทำด้วยตัวเองเนาะ ข้อที่ 4 มันเยอะหน่อยนะครับ มาสเตอร์ก็เลยเฉลยให้นะครับ ทีนี้เราก็มาดูวิธีคิดกันเนาะว่าข้อที่ 4 นะครับ มีวิธีคิดอย่างไร นะครับ ข้อที่ 4 นะครับ สังเกตดูนะครับ ตัวแรกจะเป็นอะไรครับ ตัวแรกจะเป็น 3 เศษ8ส่วน 15 ถัดมาก็จะเป็น 43 ส่วน 12 ถัดมาก็จะเป็น 4 เศษ1ส่วน2 แล้วก็ถัดมาอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น27 ส่วน 10 และอะไรครับ และ 18 ส่วน 5 นั่นเองนะครับ ทีนี้สังเกตดูว่ามีจำนวนคละอยู่ด้วยนะครับ มีจำนวนคละอยู่นะครับ มีจำนวนคละอยู่ 2 ตัว ส่วนตัวที่ไม่มีจำนวนคละอยู่นะครับ มีอยู่กี่ตัวครับ มีอยู่ 3 ตัวด้วยกัน แต่สังเกตดู 3 ตัวนี้เป็นไงครับ อยู่ในรูปของเศษเกินหมดเลยนะครับ นั่นคือเป็นเศษส่วนเกิน แสดงว่าเราสามารถเปลี่ยนให้อยู่ในรูปของจำนวนคละได้เหมือนกันนะครับ ถามว่าทำไมต้องเปลี่ยนอยู่ในรูปจำนวนคละนะครับ เมื่อเปลี่ยนอยู่ในรูปจำนวนคละแล้วนะครับ เราก็สามารถเปรียบเทียบได้นะครับ โดยง่ายๆเลยก็คืออะไรครับ ดูจำนวนเต็มด้านหน้านะครับ ตัวนี้เป็นเลข 3 ตัวนี้เป็นเลข 4 เราก็สามารถสรุปได้เลยว่า 2 ตัวนี้ตัวไหนมากกว่ากันครับ ก็คือเลข 4 มากกว่า แสดงว่าเราสามารถตอบได้เลยว่าตัวนี้มากกว่าอีกตัวหนึ่งนั่นเองนะครับ เพราะว่าเรารู้ตัวเลขด้านหน้านั่นคือจำนวนเต็มอยู่ด้านหน้านะครับ ส่วนอีก 3 ตัวนั่นคือเรายังไม่รู้นะครับ ดังนั้นเราต้องแปลงให้อยู่ในรูปของจำนวนคละก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นมาดูนะครับวิธีทำ เนื่องจากอะไรครับ เนื่องจากสีฟ้าของครูนะครับ คือ 43 ส่วนด้วย 12 นะครับ เมื่อแปลงให้อยู่ในรูปของจำนวนคละนะครับ ก็จะได้อะไรครับ ก็จะได้ 3 เศษ7ส่วน 12 ออกมานะครับ นี่คือตัวแรก อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น 27 ส่วน 10 นะครับ เท่ากับอะไรครับ แปลงจำนวนคละออกมา ก็จะได้เป็น 2 เศษ7ส่วน 10 นะครับ แล้วสีเหลืองของ มาสเตอร์ก็จะเป็นอะไรครับ 18 ส่วน 5 นะครับ เมื่อแปลงเป็นจำนวนคละออกมา ก็จะได้เป็นอะไรครับ 3 เศษ3ส่วน 5 นั่นเองนะครับ เมื่อลูกๆได้จำนวนคละออกมาแล้ว ลูกๆก็สามารถนำมาเปรียบเทียบกันก่อนเบื้องต้นว่า พอจะดึงตัวไหนออกได้บ้างที่เป็นนะครับ น้อยกว่าหรือน้อยกว่า น้อยกว่าหรือมากกว่านะครับ ทีนี้มาดูนะครับ ทีนี้เมื่อแปลงเป็นจำนวนคละออกมาหมดแล้วนะครับ ทีนี้ จึงเปรียบเทียบอะไรครับ เปรียบเทียบ 3 เศษ8ส่วน15นะครับ3เศษ7ส่วน12นั่นก็คือแปลงมาจากอะไรครับ43ส่วน12นั่นเองนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งตัวถัดมาเรื่อยๆนะครับ ทีนี้มันเป็นจำนวนคละหมดแล้วนะครับ ทีนี้ก็ให้ลูกๆมาดูจำนวนเต็มด้านหน้านะครับ ตัวแรกเป็นเท่าไหร่ก็เป็น3ตัวนี้ก็เป็นเท่าไหร่3อันนี้เป็น4อันนี้เป็น2อันนี้เป็น3นะครับ โจทย์ให้ลูกๆเรียงจากน้อยไปหามากนะครับ จากน้อยไปหามาก พอจะสรุปได้ไหมว่า5จำนวนที่ลูกๆหามาเมื่อกี้เนี่ยตัวไหนน้อยที่สุด พอจะรู้ไหมนั่นก็คือตัวไหนครับ ก็คือ ตัวนี้นั่นเองนะครับนั่นก็คือเลข2ตัวนี้นั่นเองนะครับมีค่าน้อยที่สุดนะครับ เห็นไหม เลข2ตัวนี้นะครับมีค่าน้อยที่สุดแล้วตัวไหนมีค่ามากที่สุดครับ ตัวไหนเอ่ยก็คือเลข4ตัวนี้นั่นเองนะครับมีค่ามากที่สุดนะครับถามว่าทำไมถึงรู้เพราะว่า2กับ4ไหมครับมันก็ต่างกันใช่ไหมเป็นจำนวนเต็มอยู่ด้านหน้านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็รู้แล้วว่าตัวที่น้อยที่สุดนั้นก็คือ2และตัวที่มากที่สุดนั้นก็คืออะไรครับ4เพราะว่าตัวแต่ละตัวนี่เป็น3อันนี้ก็เป็น3อันนี้ก็เป็น3เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกๆได้แล้ว2จำนวนนั้นก็คืออะไรครับจำนวนที่น้อยที่สุดนั่นคือจำนวนตัวแรกก็คือเลขอะไรครับก็คือ2เศษ7ส่วน10นะครับ ตัวสุดท้ายที่มากที่สุดนั่นก็คืออะไรครับ4เศษ1ส่วน2นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเหลืออีก3ตัวซึ่งด้านหน้ามันเท่ากันจำนวนเต็มนะครับดังนั้นเราไปครับเราก็เปรียบเทียบอะไรครับเปรียบเทียบเฉพาะเศษส่วนด้านหลังนะครับ นั่นก็คือ8ส่วน15 7ส่วน12แล้วก็3ส่วน5นั่นเองนะครับ ก็ไปหาคอรนอมาเนาะของ15 12แล้วก็5นะครับเมื่อไปหาคอรนอออกมาแล้วได้เป็นเท่าไหร่ครับ ได้เป็น60นะครับเพราะฉะนั้นลูกๆทำตัวส่วนให้เป็น60นั่นก็คือทำ8ส่วน15เนี่ย ตัว15ตัวนี้ให้เป็น60นั่นก็คือคูณด้วยอะไรครับ คูณด้วย4ทั้งเศษและส่วนเข้าไปนะครับส่วนอีกตัวหนึ่งก็7ส่วนด้วย12ก็เหมือนกันนะครับทำให้เป็น60เนาะมาสเตอร์ไม่ขออธิบายมากนะครับเพราะว่าลูกๆก็ทำเป็นกันแล้วเนาะ ดังนั้นเป็นไงครับ มาเรียงจำนวนนะครับเมื่อคำนวณออกมาแล้วตัวนี้ได้เป็นเท่าไหร่ครับ32ส่วน60นี่เป็น35ส่วนด้วย60แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นเท่าไหร่ครับ36ส่วนด้วย60นะครับแล้วลูกๆก็มาเปรียบเทียบดูว่าทั้ง3จำนวนนะครับตัวไหนมากที่สุดตัวไหนน้อยที่สุดแล้วก็เป็นไงครับ แล้วก็ ตัวไหนที่อยู่ตรงกลางนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็สามารถเป็นไงครับ เปรียบเทียบได้นะครับนั่นก็คืออะไรครับ32ส่วน60เป็นไงน้อยที่สุดถัดมาก็จะเป็นอะไรครับ35ส่วนด้วย60นะครับแล้วก็ถัดมาอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น36ส่วนด้วย60นะครับทีนี้เรารู้แล้วว่าเรียงลำดับแล้วว่า3ตัวนี้ตัวไหนมากกว่าน้อยกว่ากันนะครับเราก็ไปครับแทนกลับเข้าไปยังอะไรครับ ยังโจทย์ที่เราต้องการนะครับอย่างเช่น32ส่วนด้วย60นะครับมันแปลงมาจากตัวไหนนะครับเราก็ย้อนกลับไปมองด้านบนว่า32ส่วนด้วย60มันคืออะไรครับมันคือ8ส่วน15ใช่ไหม8ส่วน15มันแปลงมาจากตัวไหนมันแปลงมาจากเศษ3ส่วนอะไรครับส่วนด้วย15นั่นก็คือตัวแรกของ ข้อที่เราต้องการทำนั่นเองเนาะทีนี้ก็ แทนกลับเข้าไปทุกตัวเลยเนาะก็ลูกๆก็ไปดูมาว่า35ส่วนด้วย60นะครับมาจากไหนนะครับ36ส่วนด้วย60มาอย่างไรนะครับแทนกลับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ในที่นี้นะครับเรารู้เลยว่า3ตัวตัวไหนมากกว่าน้อยกว่านะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเมื่อกี้เราบอกแล้วว่า รู้ไป2จำนวนแล้วใช่ไหมครับนั่นก็คือ ตัวนี้ก็คือเศษ4ส่วนด้วยอะไรครับ4ส่วนด้วย4เศษ1ส่วน2กับ27ส่วน10 2จำนวนนี้คือ2จำนวนที่เป็นไงครับลูกๆรู้แล้วใช่ไหมตัวนี้ก็คืออะไรครับ นี่มาจากตัวนี้นั่นเองนะครับและตัวนี้ก็เป็นไงครับมาจากตัวนี้นั่นเองนะครับลูกๆก็รู้แล้วว่าตัวไหนมากกว่าน้อยกว่าอย่างที่เราสรุปไว้ข้างต้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็แค่นำไปครับนำ3จำนวนตัวนี้นะครับ ลากมาใส่ตัวด้านไหนตัวนี้นะครับแล้วก็แปลงอีกทีนึงให้ตรงตามโจทย์นะครับอย่างเช่นอะไรเอ่ยอย่างเช่น3เศษ7ส่วน12เมื่อแปลงให้อยู่ในรูปของอะไรครับให้อยู่ในรูปตามโจทย์มันก็คืออะไรครับ43ส่วน22ก็นำมาเขียนอย่างนี้เป็นต้นนะครับลูกก็จะเรียงลำดับจากน้อยไปหามากตามสิ่งที่โจทย์ต้องการนะครับเราไม่นำสิ่งที่เราหาได้นะครับมาเขียนนะครับเพราะว่ามันไม่ตามวัตถุประสงค์ของโจทย์นะครับเพราะฉะนั้นลูกๆก็ต้องแทนค่ากลับเข้าไปเพื่อให้เป็นไปตามสิ่งที่โจทย์ต้องการนะครับก็จะได้คำตอบแบบนี้ออกมานะครับ เสร็จไปหน้าที่54อาจจะเยอะหน่อยเนาะลูกๆก็ค่อยๆดูไปนะครับมันไม่ได้ยากเท่าไหร่เนาะทีนี้ไปดูหน้าที่55ครับ2ข้อนะครับ เขาบอกว่าแสดงวิธีทำจากอะไรครับ จากมากไปหาน้อยนะครับดูดีๆเนาะจากมากไปหาน้อยนะครับไม่ได้จากน้อยไปหามากเลยเนาะจากมากไปหาน้อยนะครับทีนี้ไปดูข้อที่1นะครับข้อที่1ข้อที่1 11ส่วน15 9ส่วน10แล้วก็13ส่วน 20 สังเกตดูว่าแต่ละตัวเป็นไงครับไม่มีจำนวนคละนะครับ 1 ไม่มีจำนวนคละแล้ว 2 เป็นไงครับไม่มีเศษเกินด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ไม่สามารถเปรียบเทียบได้ดังนั้นวิธีเบสิกง่ายๆที่สุดเลยนั่นก็คือหาคอรนอของ 15 10 แล้วก็ 20 เพื่อที่จะทำให้ตัวส่วนมันเป็นไงครับมันเท่ากันเมื่อเท่ากันแล้วเราก็เป็นไงครับสามารถเปรียบเทียบเศษด้วยกันได้ว่าตัวไหนมากกว่าหรือน้อยกว่ากัน3จำนวนไม่ได้ยากนะ นี่กลับไปทำเองเนาะ ไปดูที่2เหมือนกันนะครับนั่นก็คืออะไรครับ9ส่วน8 17ส่วนอะไรครับส่วน12แล้วก็25ส่วน18นะครับสังเกตดูง่ายๆนะครับทั้ง3จำนวนเป็นไงเอ่ยเป็นเศษเกินนะครับเป็นเศษเกินทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราแปลงให้อยู่ในรูปของจำนวนคละได้นะครับลองมาแปลงดูซิได้เท่าไหร่นะครับมาซื้อลองเขียนให้เล่นๆเนาะลูกกลับไปเขียนเองเนาะอย่างเช่น9เศษ9ส่วน8นะครับแปลงจำนวนคละก็จะได้เป็นเท่าไหร่ครับ ก็จะได้เป็น1เศษ1ส่วน8นะครับอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นเท่าไหร่ครับ1เศษเท่าไหร่ครับเศษ5ส่วน12แล้วก็ตัวสุดท้ายก็จะเป็นเท่าไหร่ครับ เศษ1ได้1เหมือนกันนะครับเศษเท่าไหร่เอ่ย เศษ 7นะครับส่วน18เห็นไหมลูกก็จะได้3จำนวนออกมาแล้วปรากฏว่าแม่ครับข้างหน้าก็มีเลขอะไรเหมือนกันมีเลข1เหมือนกันอันนี้ก็เป็นเลข1อันนี้ก็เป็นเลข1แสดงว่า ตัวเลข1ด้านหน้าเราไม่ต้องเปรียบเทียบเราเปรียบเทียบเฉพาะตัวด้านหลังแล้วเราก็ไปหาคอรนอนะครับคอรนอของ8ของ12แล้วก็ของ18นะครับสังเกตดูว่าเป็นไงครับ ตัวเลขด้านบนเป็นไงครับน้อยไหม น้อยนะครับมีแค่1 5 7นะครับแต่ถ้าลูกๆไม่ทำแบบนี้ลูกๆทำวิธีตรงๆแบบนี้เลยนะครับ มันยากเพราะอะไรครับเพราะว่าสังเกตดูนะครับ97 25ตัวเลขมันค่อนข้างเยอะนะครับเพราะนั้นลูกๆเลยครับเวลาคูณเข้าไปเนี่ยค่อนข้างเยอะแล้วก็ขี้เกียจคิดเลขด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราตัดปัญหาในเรื่องของการคำนวณตัวเลขเยอะๆออกไปโดยวิธีการทำเป็นจำนวนคละแบบนี้ออกมาก่อนนะครับแล้วก็เปรียบเทียบเฉพาะเศษส่วนตัวด้านหลังถ้าจำนวนเต็มด้านหน้ามันเท่ากันนะครับก็ที่เหลือก็ให้ลูกๆกลับไปเปรียบเทียบนะครับไม่ได้ยากเนาะง่ายๆ3ตัวเองนะครับ สำหรับวันนี้มาสเตอร์ก็ขอจบการสอนเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ